กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck CrossOverdress ชุด Booster 010 กันนะครับ โอเคครับ ก็จะเป็นชุดที่เสริม vairina กระจกมานะครับทำให้ deck เล่นลื่นขึ้นนั่นเอง ตัวแรกนะครับเป็นบราม vairina นะครับ ก็จะติด CrossOverdress นั่นเองก็คือเงื่อนไขนะครับ เอา Trickstar 1ใบนะครับ แล้วก็ Player Dragon 1ใบมา mix กันเพื่อเป็น CrossOverdress นั่นเอง โดย text คอน rear guard นะครับ ตลอด turn ถ้าตัวนี้อยู่ในสถานะ CrossOverdress นะครับ ตัวนี้จะบวก 10,000 แล้วก็ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นการ์ดเกรด3หรือสูงกว่านะครับ ตัวนี้จะบวก 10,000 ด้วย ก็ตีแรงโพด text ข้างล่างนะครับ auto rear guard ใช้ได้ต่อ turn เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard นะครับ ถ้าตัวนี้อยู่ในสถานะ CrossOverdress นะครับ soul blast 1ยิงทั้งคอลัมน์ โอเค ก็โหดใช้ได้ cost น้อยด้วย บาว vairina นะครับ CrossOverdress เช่นเคย active ช่อง rear guard นะครับ เมื่อตัวนี้อยู่ในสถานะ CrossOverdress นะครับ สามารถ soul blast 2เลือกยิง rear guard ของคู่แข่ง1ใบนะครับ แล้วก็ text auto rear guard เมื่อตัวนี้ทำการโจมตี vanguard นะครับ ถ้าอยู่ในสถานะ CrossOverdress ตัวนี้จะบวก 2,000 ตามจำนวนช่องว่างของคู่แข่งนะครับ แล้วก็ถ้า rear guard ของคู่แข่งมี 1 ใบหรือต่ำกว่านะครับ สามารถ counter blast 1จนจบ battle นะครับ ของตัวนี้นะ ได้-1แล้วก็สามารถทำการได้เช็คได้ในช่อง rear guard นะครับ โอเคครับ ก็จะเป็น ride line เกรด3นะครับ ก็จะเป็น Nirvana Jheva นะครับ text active rear guard บ้าเลยล่ะ active vanguard นะครับ ใช้ได้ต่อ turn ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับ เลือก Trickstar แล้วก็ Player Dragon จาก drop นะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็ auto vanguard นะครับ เมื่อตัวนี้ทำการโจมตีนะครับ counter blast 1เลือก rear guard เรา1ใบนะครับ ที่อยู่ในสถานะ CrossOverdress จับลุกครับ ก็ปัดเป็น4 wave basic basic เรยูเกรด2นะครับ เป็น ride line เมื่อตัวนี้ถูกเนวาน่าจีว่า ride ทับนะครับ เปิด top กอง7ใบ เอา1ใบนะครับ ที่เป็น Player Dragon โชว์แล้วเอาขึ้นมือแล้วสับ deck text ข้างล่างใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่อง rear guard กาโล vairina นะครับ CrossOverdress อีกเช่นเคย ทิกตาแล้วก็เปเยอร์ดากอน คอน rear guard นะครับ เมื่อตัวนี้อยู่ในสถานะ CrossOverdress นะครับ ตัวนี้จะบวก 10,000 แล้วก็ เมื่อตัวนี้ทำการโจมตีนะครับ คู่แข่งจะต้องการ์ด2ใบขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เน้นขอมือนะครับ มันบอกว่าการ์ดจากมือนะครับ ก็คือถ้ามันเสพมานี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ หรือว่าโดนบิดออเดอร์นี่ก็อีกเรื่อง โอเคครับ เมื่อตัวนี้ถูกทำเป็นไส้นะครับ เลือกการ์ด1ใบนะครับ ที่เป็น Outer Dress นะครับ Outer Dress ก็คือพวก vairina ทั้งหลายนั่นแหละ เพราะว่าตัวนี้มันกลายเป็นไส้ให้ vairina นะครับ ตัวนั้นจะบวก 5,000 ครับ แล้วก็ถ้า Outer Dress นะครับ เป็นกาโล vairina จะบวกอีก 5,000 ครับ ก็คือถ้าเป็นกาโลก็จะบวก10,000นั่นแหละ ถ้าเป็นตัวอื่นก็บวก 5,000 ตัวนี้นะครับ เมื่อถูกทำเป็นไส้ counter blast 1 soul charge 1นะครับ แล้วก็เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบยิง key ของ 010 ก็จะอยู่ที่ vairina กระจกนี่นะครับ CrossOverdress ก็ Trickstar แล้วก็ Player Dragon อีกเช่นเคยนั่นแหละ แล้วก็ auto ข้างบนนะครับ เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard โดย text CrossOverdress นะครับ เลือก vairina จาก drop นะครับ2ใบ เอามาเป็นไส้ให้ตัวนี้นะครับ เทคข้างล่างนะครับ auto rear guard เมื่อตัวนี้อยู่ในสถานะ CrossOverdress ครับ แล้วทำการโจมตี ตัวนี้จะบวก 10,000 จนจบ battle นะครับ แล้วก็สามารถเอา Original Dress นะครับ ก็คือไส้ที่ติดชื่อ vairina เอาลง drop นะครับ เพื่อเลือกรับเทคต่อไปนี้ เลือกว่าจะ draw การ์ด1ใบนะครับ หรือว่าจะหงาย dam ก็จะมีตัวหงาย dam แล้วนะครับ deck จีว่าลิโนเกต1นะครับ เป็น ride line เมื่อตัวนี้ถูกเรยูนะครับ เป็นเรยูของไอ้นี่นะ ไม่ใช่ว่าเอาเรยูไอ้ ride line เก่ามาใช้ไม่ได้นะครับ เมื่อถูกเรยู ride ทับนะครับ search ทิกตา แล้วก็ call ลงช่อง rear guard ข้างล่างใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่อง rear guard อันนี้ก็ PG ปกติ โอเคครับ เทคตัวนี้ก็คือเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากมือนะครับ เน้นนะครับว่าจากมือจาก drop ไม่ได้เด้อ ถ้า vanguard เราติดชื่อเนวาน่าในชื่อการ์ดนะครับ ก็จะเป็นตัวไหนก็ได้เกรด4ก็ได้เกรด3ตัวเก่าก็ได้นะครับ ทิ้งมือ 1 search การ์ดจาก deck นะครับ 1 ใบ search ว่าจะเอา Overdress Ability หรือว่าเอา Trickstar นะครับ โชว์แล้วก็เอาขึ้นมือแล้วก็สับ deck นะครับ แล้วก็เทคข้างล่างก็คือ เมื่อตัวนี้ถูกทำเป็นไส้นะครับ counter blast 1 call Trickstar จาก drop call ลงช่อง rear guard อันนี้ก็จะเป็น ตัว มังกรกระจกนะครับ เมื่อตัวนี้ถูกทำเป็นไส้นะครับ soul blast 1เปิด top กอง 7 ใบ เลือกการ์ด2ใบที่ติดชื่อ vairina นะครับ โชว์ แล้วก็เอา 1 ใบนะครับ ขึ้นมือแล้ว 1 ใบทิ้ง อันนี้ก็จะเป็นการ์ด set order ที่ช่วย ทำให้ พูดไงเดีย เอาง่ายว่ากันแล้วกันนะครับ โอเค เรามาดูที่เทคกันเลย auto นะครับ เมื่อตัวนี้เข้าสู่ Order Zone หรือว่าถูกทิ้ง จากมือโดย cost ของ Vanguard นะครับ ถ้า Vanguard เราเป็น Nirvana ในชื่อการ์ดนะครับจั่วหนึ่ง แล้วก็ con Order Zone นะครับ ถ้า Vanguard เราเป็น Nirvana ในชื่อการ์ดนะครับ แล้ว rear guard เราที่ติดชื่อ vairina นะครับ กำลังจะถูกเตะกลับเข้าใต้กอง ถูกเตะกลับเข้า deck ก็ได้ ไม่ใช่ว่าใต้กองก็คือถูกเตะกลับเข้า deck นะครับ แล้วก็หรือว่าถูกเอาไป bind zone นะครับ โดยเอฟเฟกต์การ์ดของคู่แข่ง ให้เราทำการเอา Trickstar นะครับ จาก Original Dress เอา Trickstar ขึ้นมือ แล้วก็ เอาไส้ทั้งหมดอะลง drop อันนี้ก็ over แดงนะครับ ก็ลุก Vanguard ใส่ Trickstar 4ใบนะครับ เพราะว่าใช้เยอะ คียัดไส้ draw เพิ่ม shield 4ใบ ตัวเริ่ม แล้วก็ heal นะครับ ถ้า ตัวนี้เข้าสู่ช่อง guardian ถ้า Vanguard เราเป็นเกรดน้อยกว่าคู่แข่งนะครับ ตัวนี้จะบวก shield 10,000 จนจบ battle คีปกติ 3 ใบ heal แล้วก็จอกนะครับ Active Persona แล้วก็ PG กระจกกัน Triple Drive นะครับ
どのデッキにする？
โอเคครับ ไปพบ gameplay deck CrossOverdress ชุด Booster 010 กันได้เลยครับ
本気でファイトします。
โอเคครับขอเลือก Yuyu คอนโด มาเป็นคู่ปะมือของเรา ขอเริ่มก่อน ไม่เป็นไร มือดีอยู่นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
スタンドアップ、ヴァンガード、スタンドドロー、ライド、
ฝั่งนู้นก็จะเป็นเนวาน่าเก่านะครับ เราจะเป็นเนวาน่าใหม่นั่นเอง
ターンエンド、スタンドドロー。
ตัวโอ้โห มาอย่างนี้เลยล่อ อ่ะ ทิ้งไปก่อน
ライド、
ไลโด
スキル発動。
ตัวเริ่มได้จั่วนะครับ อ่ะลงไปแห่ดีกว่า
コール。
แต่เสียวมันตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ヴァンガードにノーガード。ドライブチェック。
ถ้ามันตาย turn หน้าเราก็ cross ไม่ได้นะ ไม่มี player
ダメージチェック。よし、クリティカルトリガー。
อดแห่เลย
クリティカルプラス。パワープラス。
จบ turn ครับ
ターンエンド。僕のターンです。
trigger หยุดโลก
ドローします。ライド。スキル発動。スペリオルコール。Overdress。
ท่า basic
スキル発動。
จั่ว2บวก 5,000
パワープラス。ヴァンガードにアタック。ノードライブチェック。
เดี๋ยวปล่อย เราไม่มี Vanguard
ヒールトリガー。
ได้ฮิวว่ะ
パワープラス。ダメージチェック。
Damage check PG โอ้ shit
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
ปล่อยเลย
ダメージチェック。
damage check สำคัญทั้งนั้น
ターンエンド。僕のターン。ドロー。
ทิ้งกาโร่ไปตัวหนึ่งครับ
ライド。
ไลโด
スキルを発動します。
เพลงของลิโนะ ออกมา
スペリオルコール。
โอเคไปเลย กาโร่
CrossOverdress。
โคตรเสี่ยงบินเลย
スキル発動。
ใช้เทคนะครับถูกทำเป็นไส้ เปิดโอ้โหเจอเต็ม เดี๋ยวนะขอเช็คก่อน เอานี้ขึ้นมือแล้วกัน แล้วก็ทิ้งบาวไป
ヴァンガードノーガード。ドライブチェック。ドロートリガー。
ไอแวน ดอทิกเกอร์
パワープラス。
ดอหมดเด็กแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห3ใบแล้ว
ダメージチェック。やった、ヒールトリガー。パワープラス。
ยังจะได้ trigger อีก มันไม่น่ากาดแน่
ヴァンガードにノーガード。ダメージチェック。
ไอตัวนี้โคตรเสี่ยงบินเลย
ターンエンド。
เพราะว่า turn หน้ามันจะ
僕のターンです。
search ไอ้นั่นได้นะครับไอ
ドローします。
vairina ล่างปกติ
ニルバーナにライド。
ที่ว่า soul 2ยิง1
スキル発動。
ไอตัวนี้แหละ ต้องดูว่ามันจะใช้เทคหรือเปล่า
スキル発動。
ถ้ามันเลือกใช้เทคนะครับก็เท่ากับว่ามันจะไม่มี
スペリオルコール。
soul เล่น
オーバードレス。
เอสพาราอีเดียนะครับ โอ้โหผมว่ามันมาแน่ๆ
ヴァンガードにアタック。ニルバーナのスキル発動。
ทรงนี้มันเอาชัวร์
パワープラス。
แคปแวนปล่อย
ノーガード。ドライブチェック。
เอื้
ドライブチェック。
อดีนะไม่มีทิก
これで終わりにします。
ทวนก่อนครับ เดี๋ยวหน้าเราได้เล่นแล้ว
ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
เฮ้ย ผมว่าเรา บังคับให้มันยิงดีกว่า
ガードします。
จริงๆเมื่อกี้ผมคิดจะเสพนะแต่ว่า
ヴァンガードにアタック。
เพราะผมว่ามันต้องใช้โซ2ยิงแน่
スキル発動。パワープラス。
ถ้าตามสไตล์บอทนั่นไง ปล่อยสิครับ มือไม่พร้อมการ์ด
ノーガード。ダメージチェック。
ล่อมันนะครับให้มันใช้โซให้หมด
ターンエンド。僕のターン、ドロー。
แล้วก็ โอ้แจ่มเป็ด เป็ดแจ่ม อย่างนี้แล้วกัน
ニルバーナ・ジーバにライド。
ไลท์เนวาน่าจีว่า และเทคเลยู
スキルを発動します。
เปิด7ใบหาเปเยอร์ดากอน จะบอกนะไม่มี โอ้โหไม่มีเลย ต้องเลือกก่อนว่าจะใช้อะไรดีแต่ช็อตนี้ผมว่าใช้บาวน่าจะคุ้มนะ ทิ้ง อะไร ทิ้งนี่แล้วกัน
スキル発動。
เพราะเดี๋ยวก็เสิร์ชได้นะครับ เอามา
スペリオルコール。
ข้อ จากนั้นทำเป็น บ้าว
クロスオーバードレス。
ป้าง โอ้แต่เรียกการเราโล่งมากเลย
スキル発動。
ตบาส ยิง โอ้โห ยิง ใช้เทคด้วยยิงแม่งให้หมด
スキルを発動します。
ยิง เล่นแบบนี้ไปก่อนก็ได้ ตี
ヴァンガードにアタック。スキルを発動します。パワープラス。
ก็กลายเป็นบวก1เลยนะครับเพราะว่าบอร์ดโล่ง พุตบาสได้-1แต่ว่าได้เช็คได้
ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。
โอเคครับเอาเนวาน่าจีว่าตี
ヴァンガードにアタック。ニルバーナのスキル発動。
เทค จับลุก
ノーガードライブチェック。
ปล่อยใช่ไหมคิไม่มี
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
คีไปดี
クリティカルプラス。パワープラス。
โยนคีให้แวนแล้วก็พลังให้เลียนะครับ
これで終わりにします。
ปั้ง
ダメージチェック。よし、クリティカルトリガー。
ยังจะโมทิก
クリティカルプラス、パワープラス、ダメージチェック。
โอเคครับตี 3-3
ヴァンガードにアタック。スキルを発動します。パワープラス。
โอเคใช้เทคด้วยได้เช็ค โอกาสเลยวะ
ガード、
เอามิด
ドライブチェック。
โอเวอร์ ไม่มี เธอหน้าเราซวยแล้ว บนมือกาดไม่ค่อยดีนะครับ
ターンエンド、スタンドアンドドロー。Mahar Nirvana にライド。
มาแล้วยิงแดมได้ด้วย
ニルバーナのスキル発動。スペリオルコール、ダメージチェック。
Damage check
クリティカルトリガー。
สวยได้ trigger
クリティカルプラス、パワープラス、
ยังดี จะได้การ์ดง่ายหน่อยนะครับ
Overdress。
มาเลยไม่กลัวแล้ว
エスペラルイデアのスキル発動。
เพราะมันไม่มีโซนครับ
コールします。スキル発動。
โอ้แต่มันต่อบูทว่ะ
ヴァンガードにアタック。
ครับป้องกันชิวบวกอีก 5,000
ガード。
จากนั้นตัวนี้ PG เลย
ヴァンガードにアタックします。
ถ้ามันได้โอเวอร์ผมก็ตาย 100%
スキル発動。
แปะ
完全ガドライブチェック。ドライブチェック。
ลุ้น
ドライブチェック。
อ้าวหวานเจี๊ยบ
ターンエンド、スタンドアンドドロー。
และเพื่อนของผมจั่ว
ペルソナライド。
Persona Lido ได้ฮิว ถ้าดูจากช็อตนี้ ทิ้งนี่ไป
スキル発動。
ช็อตนี้น่าจะอัดพลังน่าจะเก่งกว่าไหม ผมว่าอัดพลังดีกว่า ไม่ต้อง search ละ
スペリオルコール。スキル発動。
เทค ได้จัว กระจกเรียงหน้ากัน3ใบ สลอนหน้าจัด มากระจก
CrossOverdress。スキル発動。
บวกพลังให้อีก 5,000
パワープラス。
กดแล้วคันนี้กดจัด
スキル発動。
เทค เอา2ใบนะครับ นี่แล้วกัน อ่ะ ยัด อันนี้ได้ยิง ไม่มีตัวใช้โซแล้วใช่ไหม โอเคครับ งั้นใช้เทค
スキルを発動します。
ยิง ใส่กระจุยดี โอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ต่อบูทไหม ต่อบูทดีไหมเนี่ย บูท ไม่ดีกว่า อย่างนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ เอากระจกตีก่อน
ヴァンガードにアタックします。
เทคนะครับ
スキル発動。
บวกหมื่น
パワープラス。
แล้วก็เอา vairina ที่เป็นไส้ลง หงายแดม
スキル発動。完全ガード。
ตี
ヴァンガードにアタック。
ใช้เทคครับ
ニルバーナのスキル発動。
เลือกหนึ่งใบลุก จับงัดกระจกขึ้นมา
ガードします。ドライブチェック。やった、ヒールトリガー。
โอเคได้ฮิว ฮิว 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 ฮิวทิกตาไป พลังให้นี่
パワープラス。ドライブチェック。
ได้เช็ค ไม่มีอะไร ตี
ヴァンガードにアタック。スキルを発動します。パワープラス。
เพิ่มอีก 8,000 แล้วก็ใช้เทคด้วยครับ ได้เช็ค
ガードします。ドライブチェック。
ได้เช็ค
ドロートリガー。
ดอทิกเกอร์ โยนทุกอย่างให้กระจกเลย
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
โอเคครับซัดเลย
スキル発動。パワープラス。
หงายแดมแล้วกัน ปึ๊บ
ノーガード。ダメージチェック。
เรียบร้อย
楽しいファイトでした。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ